แต้วณฐพรกลับมาหุ่นเป๊ะแล้ว เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวคนดังที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับแต้วณฐพรเพราะมีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอด รวมถึงข่าวคราวของเจ้าตัว และแฟนหนุ่มไฮโซณัยประไนยซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนยังพอจำกันได้ ที่สาวแต้วไปออกงานอีเวนต์งานหนึ่ง จนถูกหลายคนดราม่าเลยว่าผอมมาก จนตอนนั้นพี่ๆนักข่าวต้องไปถามเจ้าตัว ทำไมถึงผอมหนักขนาดนี้ จะเป็นโรคคลั่งผอมเหมือนที่หลายคนเป็นหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้สาวแต้วก็ตอบไปแล้วว่าไม่ได้คลั่งผอมแต่อย่างใด เพียงแต่อยู่ในช่วงที่กำลังออกกำลังกาย ซึ่งออกกำลังกายหนักไปนิด แต่ไม่ต้องห่วง เพราะมี plan จะเพิ่มน้ำหนักให้สมส่วนอย่างแน่นอน ล่าสุดสาวแต้วก็กลับมามีน้ำมีนวลอีกครั้ง เพราะจะเห็นเลยว่าคลิปรีวิวสินค้าของเจ้าตัวในอินสตาแกรมช่วงนี้ สาวแต้วนั้นดูสมบูรณ์ขึ้นมาก แถมแก้มก็กลับมาฟูเหมือนกับที่แฟนๆหลายคนชอบกันแล้ว เพราะก่อนหน้านี้หลายคนเคยคอมเมนต์ว่าไม่ชอบแต้วตอนผอม หน้าเรียวแบบนี้เลย แต่ชอบแต้วตอนมีแก้มนิดๆมากกว่า เพราะดูน่ารักและหน้าเด็ก แม้เชื่อว่าตอนนี้คงถูกใจแฟนๆกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ